ฝึกเปิดบอลกับเส้นสนามง่ายๆ ซึ่งการเปิดบอลของเราเนี่ยจะมี สอง รูปแบบนะครับ คือการเปิดบอลแบบให้บอลเนี่ยหมุนปั่นนะครับผมเป็นปั่นนะครับ กับเปิดบอลแบบให้บอลเนี่ยหมุนตรงๆนะครับผม ซึ่งโดยเราเนี่ยจะเริ่มฝึกจากการเปิดบอลแบบโค้งก่อนนะครับผม โดยที่เปิดบอลแบบโค้งเนี่ยเราจะฝึกกับเส้นสนามเนี่ยโดยการที่เราเนี่ยจะตั้งระยะห่างจากอุปกรณ์กับลูกบอลเนี่ยประมาณ สิบ เมตรก่อนนะครับ เรายังไม่ต้องตั้งไกลนะครับ เราเนี่ยวางบอลไว้บนเส้นนะครับ แล้วเราเนี่ยก็ทำการเปิดบอลนะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะทำการจิกบอลเนี่ยให้ปลายเท้าเนี่ยจิกไปอย่างด้านใต้ลูกฟุตบอลนะครับ มาทำการฝึกนะครับ บอลตั้งไว้บนเส้นนะครับ แล้วก็ใต้ลูกฟุตบอลนะครับ สังเกตไหมครับลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะม้วนเข้ามานะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยคือได้แล้วนะครับผม ให้อ้อมอุปกรณ์นะครับเริ่มจากใกล้ๆก่อนนะครับพอเราสามารถเตะใกล้แล้วเนี่ยคราวนี้เราเพิ่มแรงเนี่ยบอลมันก็จะโค้งไปแบบธรรมชาติเลยนะครับผม เมื่อสามารถเตะในรูปแบบแรกได้แล้วเนี่ยก็จะมาเริ่มฝึกรูปแบบต่อไปนะครับก็คือลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นการเตะตัดนะหรือเป็นการเตะแบบดิ้งผมให้ฟุตบอลเนี่ยหมุนตรงๆนะครับก็จะใช้เส้นเนี่ยเป็นตัววัดนะครับโดยที่เราเนี่ยจะเตะให้บอลอยู่ติดเส้นให้ได้มากที่สุดนะครับการเตะเนี่ยเราก็จะเริ่มจากการใช้ส่วนของปลายเท้าเหมือนกันนะครับจะไม่ใช่การปั่นในลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเป็นการเตะในลักษณะที่เราเท้าให้ได้เก้าสิบองศานะครับผมซึ่งแน่นอนครับถ้าเรายืนตรงๆเนี้ยมันเตะไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องย่อเข่านิดนึงนะครับเท้าวางเนี่ยมันก็ชิดมากไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็ต้องวางให้มันอยู่ในลักษณะที่ไม่ใกล้และไม่ห่างเกินไปนะครับวางที่เราเนี่ยถนัดที่เราทำการเตะเก้าสิบองศาให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้บอลเนี่ยพยายามให้บอลเนี่ยหมุนให้ได้เกาะเส้นให้ได้มากที่สุดนะครับผมเมื่อเราเนี่ยสามารถเตะให้บอลเนี่ยมันเกาะเส้นให้ได้มากแล้วเนี่ยคราวนี้เราจะเพิ่มความแรงเข้าไปนะครับโดยที่เราเนี่ยจะไม่ใช่การเตะโดยใช้นิ้วเท้านะครับแต่เราจะขยับเข้ามานะครับให้บอลเนี่ยเข้าไปใกล้โคนนิ้วโป้งให้ได้มากที่สุดนะครับผม ให้บอลเนี่ยเกาะเส้นให้ได้มากที่สุดนะครับจะพุ่งแบบมีประสิทธิภาพเหมือนกับนักฟุตบอลอาชีพที่เขาเตะกันเลยนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับใครทำได้แล้วรบกวนคอมเมนต์ข้างใต้ให้ด้วยนะครับ